ว่านะ
ดีเว้ยอันนี้เว้ย
อันนี้โคตรแจ่มเพื่อนสนใจเปล่า
ได้ดิ
คนขายไปไหนวะ
รู้อ่ะ
สวัสดีครับคุณลูกค้าสนใจรถรุ่นนี้ใช่ไหมครับ
รุ่นนี้เหรอพี่สวยดีชื่อรุ่นว่าอะไรอ่ะ
อันนี้ชื่อรุ่นเป็น Chevrolet Trail Runner ครับผม
มันเนื่องไงวะ คันนี้กี่มือแล้วอะพี่
อันนี้หลายมือแล้วนะครับ ผ่านมาหลายคนแล้วนะพี่
ผมหมายถึงว่า เจ้าของกี่คนแล้วพี่
อ๋อเป็นมือสองครับผม
อ๋อแล้วเลขไมล์อะพี่
เลขไมล์ประมาณ30,000กว่าๆนะครับ
30,000กว่าๆนี่มันเท่าไหร่อะพี่
ก็30,000ปลายๆครับผม
ก็ไปมันเท่าไหร่อะพี่
38,000ครับผม
อ๋อแค่นั้นก็จบ แล้วพี่ขายเท่าไหร่คันนี้
ประมาณ780,000นะครับ
ได้อยู่ แล้วมันดีกว่าคันอื่นยังไงอะพี่ฟังก์ชันพิเศษอะ
ตัวนี้ก็คือสามารถใช้รีโมทสตาร์ทได้ ก็คือเรา ยืนอยู่ข้างนอกหรือยังไงประมาณนี้ครับเราสามารถสตาร์ทได้
แล้วเจ้าของคันเก่าเขา แต่งอะไรมาบ้างวะพี่ เนี่ยเหรอพี่แม็กที่เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนมา
ใช่ครับผมตัวนี้จะเป็นแม็ก ไวเบเนียม สีดำแข็งแรงทนทานแน่นอนครับแล้วมันจะเป็นคล้ายๆลูกตาดาวสองแฉก
เฮ้ยของแขกมันลิ้นเหรอวะ
เฮ้ย นั่นมันตัวเงินตัวทอง วัสดุแข็งแรงเลยนะ
บอกก็สวยว่ะ
สวยด้วย เบาะน่าจะนุ่ม แอร์เย็นไหมเนี่ยพี่คันนี้
ข้างหลังกว้างดีด้วยว่ะ
เย็น เย็นมากครับผมตัวนี้
โอ้เป็นเกียร์ออโต้
ใช่ครับผม
ผมขอลองขับหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้
แอร์โคตรเย็นเลยพี่เสียงก็เพราะขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ
รถกู เฮ้ยรถกู